คลิปนี้นะครับจะเป็น Horror Mod นะครับสำหรับ Minecraft อี พี ที่สองนะฮะ ซึ่งจุดหมายของเราคือการ craft ปืนให้ได้ แต่ อี พี นี้นะครับเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เราพาเพื่อนของเรามาด้วยนะครับคือน้องไบร์ทนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมเป็นคนเดียวไม่ได้หรอกกลัว
แล้วก็ไอ้วัตถุดิบทำปืนอ่ะเราใช้ ไอ้ <coughs> สังกะสี copper
อ่ะฮะ
copper กับเหล็ก เดี๋ยว จริงๆปืนมัน craft ยังไงกูยังไม่แน่ใจแต่ว่าโต๊ะ craft ปืนอ่ะใช้ของประมาณนี้
อย่างทำไมมัน มีไฟไอ้มีฟ้าผ่าเลยวะ
มีด้วยเหรอ
เออ เช่นหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย
ไอ้นี่มาไอ้ไอ้โรลลิงมา เฮ้ยแจ๋ว golem กำลังสู้อยู่
เอ อเออเออเออ
ตึกไปเลยน้อง เฮ้ยเสียง creeper อ๋อไม่ใช่ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงอะไรด้วย
หมู่บ้านนี้โคตรร้างไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันกูได้เพชรมาสามก้อนนี้ มีเพชรในกล่อง
มันมีเสียงเพลงด้วยอ่ะ
ใช่มันมีเสียงเพลง เป็นเสียงเพลงในห้างเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวเมื่อกี้เกิดมา เฮ้ย
อะไรวะ
เมื่อกี้มึงโดนไหม
ไม่โดนอ่ะ
โดน jump scare
เราไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ไม่โดนพร้อมกันเนอ เฮ้ยไบร์ทมันอยู่หน้าบ้านมึงอะ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เอามาให้เห็นเลย
เข้าบ้าน เข้าบ้านไม่ได้หรอใช่ไหม
<laughs> เต็มตีทะลุบล็อกได้ไหม เฮ้ยหายไปแล้ว
ทำไม
นี่เราอยู่บนหอคอยด้วย ดูดีกว่าข้างล่างเยอะเลย
มันไม่ขึ้นไปหรอ
กูคิดว่ามันน่าจะไต่บันไดได้นะไอ้บันไดลิงแบบเนี้ยไม่น่าไต่ได้
มันมันอยู่หน้าบ้านกูวะ
ไม่มีแล้วนะไปละ
ไปเหี้ยอะไรไอ้สัส
ไหนไม่มีแล้วนี่ โอ้ยสันอยู่ด้วยว่ะ <laughs> เอาอยู่ โกเลมอยู่ไหนอะ ถ้ากูรอไปหาโกเลมได้ก็น่าจะแจ๋วเลย
เจิบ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 
วันนี้มาน้องไอ้แก่
นี่ไงเจอแอม
วันนี้มา
กูขึ้นมาบ้านมึงแล้ว
เฮ้ยมันกำลังมองหน้ากูอยู่ เฮ้ย เฮ้ย jump scare ด้วย ไปยังอ่ะ ไปเหอะไอ้เหี้ยขอร้องเจอบ่อยแล้ว
อืมโอเคโอเคโอเค
ตอนนี้มีเพชรแล้วมีสังกะสีแล้ว
มีของให้ตั้งตัวไหมจ๊ะ
เอ่อ ของตั้งตัว เฮ้ยเสียงอะไรมาจากไหน มีสติ๊ก มีหิน
เออโอเคครับ
มีขวาน
ลงเหมืองเลยไหม
เผาอาหารก่อนไหม เราไม่มีอาหารอะ
ขึ้นเลย เออเสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้ว
เสียงอะไรวะ เฮ้ยมาอีกแล้วเฮีย
มันหล่นลงมาจากฟ้า
เออแม่งหล่นมาจากฟ้า
พิล่า
ต้องเปลี่ยนถ้ำอ่ะถ้ำนี้ไม่มีเฮียอะไรเลย อ๋อกูกูจำได้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
ไอ้แค่อะไรไม่รู้
นี่ นี่นี่
แบบชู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 
นี่นี่นี่ แจ๋ว ข้างล่างมี creeper ตัวหนึ่ง ตรงนี้มี copper เฮ้ยเสียงเสียงเสียง เสียงอะไรวะ อือ
แล้วตัวครับลงมาปะ
ไม่ได้มาว่ะแต่มีไม้อยู่
โอเค เออ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร ได้ยินใช่ไหม
เออ
เสียงโคตรดัง กูว่ามันน่าจะเกิดข้างบนดินอะข้างบนอะ
เอ้ย
อุ้ย เสียงน่ากลัวจัดเลย เฮ้ยเหล็กเจอเหล็ก
เอ้ย ไหนเยอะด้วย
โอ้ เฮ้ยมีสองสามตัวเลยนี่หว่า โอ้โหเยอะเกิน creeper โดน creeper ระเบิด เฮ้ย ไอ้สัตว์ เข้าข้างหลัง เสียงแม่งหายใจอยู่ข้างหูเลย ว้ายไอ้นี่นี่ไง
อย่ามาอย่าอย่า
กูมาหาไว้ ไปยังอ้ายนี่
ละ
อะไรแล้วแล้วชาวบ้านมันไปนอนบนหลังคาเต็มเลย ชาวบ้านขึ้นบนหลังคาเต็มเลยพี่น้อง รู้สึกว่าถ้าพวกมอนตายมันจะ drop อันนี้ด้วยนะ gunmetal เป็นแร่เอาไว้ครับ ปืน
จะเล็บโตน ขุดไม่ได้
กำลังไปกำลังไป ตุตะตะตุตะ
จะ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 
เมื่อกี้เห็นลาวามันทำเสียงมันตุตะตะตุตะ มาแล้วกูมาแล้ว
ว้าย
เจออะไรวะ
ตัวเดิมเลย
ไอ้นั่นอีกแล้ว ไม่มีนะไม่อยู่ละ
เออเฮ้ย ตามที่ไหนอ่ะ
นี่ไงกูลงมาหามึงแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคเจอ
นะขอเผาเหล็กก็ต้องต้องการ เฮ้ยไม่ต้องเผาก็ได้ โต๊ะคราฟอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้บล็อกเลย สิ่งที่อะไรเนี่ย
โต๊ะคราฟโต๊ะคราฟใหม่
นะครับ
นี่ไงคราฟละ
อ้าวไอ้เคียกูครับเสร็จเลยเมื่อกี้นี้
เฮ้ยไอ้ skeleton โอ้ย ซอมบี้แม่งถือดาบเหล็ก
ไอ้ยังแม่งโหดกูอีก มีของก็ไม่บอก
เสียงกูมาอีกแล้วเสียงอะไรไม่รู้ โอ้โห ดีนะแม่งเลือดเหลือน้อย
เสียงพี่ก็ดังเกิน
ได้ยินแต่เสียงอะตัวไม่เห็นมาเลย
ไหนวะ ไหนวะไม่มา วะ เฮ้ยจอแคบจอแคบจอแคบ
อะไรอะ
จอแคบ จอมีขอบ
โอเค
จอมีขอบ
จอบมีคอ ไม่เห็นมีตัวอะไรโผล่มาเลยนี่ปลอดภัยเซฟ มั้งนะ
เริ่มไม่เต็มใจ อยู่นี่ไม่ได้อย่ายิง
เสียงแย่จัด โอ้ เลสโตนไม่ให้มามาบล็อกเดียว ขอบคุณครับ
โอ๊ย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 
เจออะไรวะ เฮ้ยเจอไซเรนเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยว
ไซเรนแม่งถือมีดไล่ไล่ปาดอยู่ เหี้ยหน้าเหี้ยจัดอะ จัดฟันบ้างนะน้อง อู้หูหู หู
แล้วไง เอาบ้านวิลเลจเจอร์ขึ้นมาอยู่บนหลังคาไหม
เฮ้ยกูเจอไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัวที่ฆ่ามึงอะ เอาไปละไม่อยู่ละ น่ากลัวจัด โคตรน่ากลัว เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะฮะ จริงๆก็ ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จในคลิปนี้เท่าไหร่ เพราะว่ายังมีชิ้นส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการใช้ในการคราฟ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เอามันเอาไว้คราฟโต๊ะคราฟปืนอีกทีหนึ่ง ซึ่งคลิปหน้าน่าจะทำได้แล้ว เพราะว่าขาดแค่ลาพีชแค่เดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย